จับได้รอบเดียวนะ
รอบเดียวเราได้หนึ่งรอบ
เราก็ต้องเป็นพ่อกับแม่นะคุณไม่มีสิทธิ์จับอยู่นะคุณจะจับได้แค่เดียว
จับได้แค่ครั้งเดียวครั้งเดียวหนึ่งแรกให้น้อง
หย่อนเอายุกจับแบบ
โอ้
จับเร็วๆไปเลย
หนึ่งใบ
เอาให้อะน้อง
ถือไปก่อนเดี๋ยวไปแก้
แทงแทง เงินสดสองร้อย เงินสดช่วยนะจุ๋มลูกเอ้ย
ขอบคุณอาดาวยัง
รับก่อนนะ ขอบคุณครับ
เอา
เพราะอันเดียวไอ้คนเอาไปเรื่องสองร้อย
เอารางวัลใหญ่สุด
ไอ้น้องพ่อเลย ขนม เอฟ แอนด์ พี ขนมไม่เงินตอบเลย ไป
ป้าดูแล้วป้าเช็ดแล้ว
น่าเดี๋ยวนี้
จะก่ออะไรนะกูจับเอง
ไม่มี
ดีมาก
นาเราใครไม่ได้จับทำอยู่เนาะ
ทำไมต้องมี เออมันอุ้ยสองอันเลือกหนึ่งอันนะคนเดียวเออเอาติดมือ
นั่งลง
หาที่เดียวมันไม่มีอ่ะ
เงินสดหนึ่งร้อยบาท
ทำไมจะแพ้อะตอมเรา
มอบเลยค่ะ ของแม่ของแม่ของแม่ ขี้หมากนะ แม่
แม่มึงแค่หนักหน้าแน่ถึงที่ใบ
เอาอยู่เฮ้ยเอาเลยครับ เดี๋ยวดิผมขอร่วมกิจกรรมกับครอบครัวก่อน
คนละหนึ่ง
อันอีกอันนึง อันเดียว
ไหน
ต้องมาเอาของเองตรงนี้นะต้องมามอบนะเอ็นเอ็น ซิงหนึ่งกระป๋อง
เอาใครต่อ
ตัก ตัก ตักเร็ว ยากันยุงด้วยไหวเด้อ มานี่ อันเดียว อันเดียว เดี๋ยวมัน
เอาเปิดเรื่องก็ได้เอา
อย่านะ
แก้วน้ำเก็บน้ำร้อนเย็นเย้ ว้าว ไปเนี่ย แกะแกะเลย เย้ เย้ ยังไอ้ซันยัง
มาทำไมไว้เมื่อดูมันจะไปหามึง
ปล่อยเลย
สอง สิงหนึ่งกระป๋อง วางเนี่ยนี่ ตักดู
เอาไปถึงให้ถึงไป
ไอ้ถึงไปแต่ทิ้งกันมากกว่านี้
ไป
ไม่
เด็กจับไปทุกคน
พูดไม่รู้เรื่อง ไม่มึง
เอาจับ
ได้ทุกคน อันเดียว
เอาแกต้องกันแหละน้องแกต้องกันแหละ
มาวันนี้
ไม่มันเหลือแต่ของไม่ดีแล้วตอนนี้
กูไม่มี
แม่มาแค่นู้น
ช่างมัน
ปล่อยทำไมล่ะ
ไม่มี
ไป
แล้วอะไรโอ้
ดวงไม่มี
ร้านนี่ร้านนี่ ร้านนี่ ไม่มี
ไม่มี
เอามา ปีใหม่ โอ้เลยมันเบา
ทำไมกูได้แต่เบียร์
อ่ะ
เงินสดยี่สิบบาท พ่อได้เงินเหมือนหนูเลยแต่แบงค์ไอตอนในที่สุดยี่สิบบาทครับโอ้ย เจมานี่เปิดเอง ไม่เจมต้องได้ของแปลก
ได้ไหม
อยากเวลาเรียนมันเดี๋ยวนี้มันจะนอน
น้ำยาปรับ
ไอ้เจทำไมรู้วะไอ้เจ ไอ้เจมันชอบได้แบบนี้
ต่อไปไปมา
บอกว่ามันมีฟรีหนึ่งอันไง
เออ
ไปซันเดี๋ยวกูก็ไอ้น้องไอ้น้องมึงก็กูแย่งกัน
กูเอาได้เลยมา เนี่ยมาดูของแม่ หนูมาดูของแม่แม่จับแล้ว
วิ่งเลยตามวิ่งเลย
พัดลมมินิเอ้ย
ทุกอย่างเข้ากัน
ไม่ได้ของที่ดีเลย
เออ
จุ๋ม
เหลือจุ๋มก็น้อง ลงเหลือทางไง อ่ะ อ่ะจุ๋ม
แซ่บ
อันนี้มันดีดเข่ามือแฟบก็ไม่ไหวนะ
แซ่บ จุ๋มแล้ว หนึ่งของจุ๋ม ขนม เอ็กซ์ เอ เออยังได้ดีนี่
ได้ขอบคุณค่ะนี่
กูเนี่ย
ช็อกโกแลตด้วย
ของกูอ่ะ
อ่ะเหลือคนสุดท้าย
คือทางก็คือวัดหลวง
เออ
ทางเธอไม่ได้ไม่ได้
เงินสดยี่สิบบาท
ไอ้น้องได้เงินยี่สิบบาท
พี่ใช้กันว่า
ไอ้ทามได้ไหน
ได้เงิน ยี่สิบ
เปิดจะเปียบ เปิดจะเปียบมีเหรียญด้วย เฮ้ยกูใส่กระป๋องไปเลย
เย้มีตอนได้เยอะสุดตอนจบ
ทามได้ไหน
ลงไป
ทำได้อะไร
นับเดินลงไป
เงินสดเหมือนกันจุ๋มกูจะเลือกเยี่ยอะไรได้
ยี่สิบ เออ